เป็นธรรมเนียมของเกม Marvel Snap ไปแล้วนะครับ ที่ทุกครั้งที่เกมได้รับการอัปเดตเนี่ย ก็จะมีข้อมูลต่างๆของการ์ดใหม่ๆ variant ใหม่ๆ แพ็ค bundle ใหม่ๆ หลุดออกมานะ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูข้อมูลของการ์ดที่กำลังจะเข้ามาในเดือนมีนาและก็เดือนเมษานะ มีทั้งการ์ด pool ห้าแล้วก็การ์ดที่อยู่ใน Season Pass เลยนะครับ แล้วก็ยังมี variant ต่างๆ มากมายที่จะเข้าเกมมาในอนาคตอีกนะ ใครอยากรู้ว่าเดือนถัดๆไปจะมีอะไรรอเราอยู่บ้างก็ไปติดตามคลิปนี้กันได้เลยครับ ส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนก็ต้องไปเติมที่
เติมที่ฮันช็อปไลน์
ถูกกว่าชัวร์
เติมที่ฮันช็อปเดย์
เติมไวด้วย
เติมที่ฮันช็อปไลน์
ทักไลน์เลย
เติมที่ฮันช็อปไลน์
Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop.
ไม่ว่าจะมาเวลสแนปฟิไฟเวโลอาร์โอ
ออฟตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตกไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
เดี๋ยวถัดไป ถัดไปที่เราต้องพูดถึง โอ้ยมีเยอะนะครับ มีเยอะ จะมีการ์ดใหม่ใช่ไหมการ์ดใหม่ พื้นที่ใหม่ bundle ใหม่ การ์ดใหม่ พื้นที่ใหม่ bundle ใหม่ patch หลุด Season Pass โอ้โห Season Pass ของเดือนเมษา มันเยอะจังอะมันเยอะจังอะอ่ะ เดี๋ยวเราเรามาดูการ์ดที่มี Data Mine ถูกขุดขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ หลังจากการอัปเดต patch ปัจจุบัน มีการ์ดใหม่ถูกเพิ่มเข้ามาให้เราเห็นกัน สี่ ใบนะ ไปดูกันว่าแต่ละใบทำอะไรได้บ้างนะครับใบแรกนะ Snow Guard Snow Guard หนึ่ง จี้พลังสองครับความสามารถคือเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในมือของคุณ จะเปลี่ยนร่างในแต่ละ turn เป็น hawk หรือว่าเป็น bear จะเปลี่ยนเป็นเหยี่ยว หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นหมีครับความสามารถมันแค่นี้เหรอ Hawk or Bear ก็คือตอนอยู่บน turn เนี่ยมันจะสลับร่างตัวเองใช่ไหมไม่เป็นเหยี่ยวก็เป็นหมี ซึ่งหมีกับเหยี่ยวทำอะไรได้ หมีนะครับ Snow Guard Bear ความสามารถคือเปิดตัว Trigger the effect of dislocation ทำให้ความสามารถของพื้นที่นี้ทำงานอีกครั้งเอ้มันมันยากยังไงทำให้ความสามารถของพื้นนี้พื้นที่นี้ทำงานอีกครั้ง มีประโยชน์กับอะไรอะ The Raft เออใช่ใช้กับ The Raft ได้เราก็จะได้การ์ดศูนย์จี้ฟรีใช่ไหมเฟิร์นจี้พีคเออใช้กับพีคได้สลับพลังอีกรอบหนึ่งโซโคเวียใช้กับโซโคเวียได้ทิ้งการ์ดฝั่งตรงข้ามทิ้งการ์ดตัวเองเพิ่มขึ้นอีกใบ คือไม่ไม่เข้าใจว่ามันจะ trigger ยังไงอะแบบอย่างในกรณี Shuri Lab อะสมมติลงการ์ดใบนี้ไปใน Shuri Lab แล้วมันมันจะ trigger ความสามารถของ Shuri Lab ยังไงวะก็คือลงลงไปมันก็ trigger อยู่แล้วปะน่าจะต้องเป็นพวกความสามารถที่มันเกิดครั้งเดียวใช่ไหมความสามารถที่มันเกิดครั้งเดียวแบบโซโคเวียสคาอะไรเงี้ยเพิ่ม ห้า จี Dream Dimension อะไรอย่างงี้ใช่ไหมลง Dream Dimension ความสามารถเกิดน่าน่าจะต้องเป็นประมาณนั้นก็ก็ดูดูอ่อน ดูอ่อนจัดเลยครับ ห้า จี้พลัง สาม ความสามารถพึ่งพาไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวไปดูอีกร่างหนึ่งร่างหนึ่งคือร่างเหยี่ยวนะครับ Hawk อ่าสามจี้พลัง สี่ สามจี้พลัง สี่ ความสามารถคือเปิดตัว ignore all location abilities next turn ต้องพูดอะไรทำให้ความสามารถของพื้นที่ใน turn ถัดไปไม่เป็นผลใช่ป่ะ ignore all location abilities next turn ก็ตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือ Dream Dimension ใช่ไหมสมมุติว่าถ้าเราเล่น Hawk ใน turn สี่ turn ห้า Dream Dimension ก็จะไม่ทำงานใช่ป่ะอืมง่ายยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนั้น การ์ดเราก็จะไม่โดนเพิ่มค่าได้ Death Domain อ่ะพวกพวกนี้ก็น่าเล่นกับ Death Domain ได้ใช่ป่ะ แบบลงถ้าลง Snow Guard ที่เป็นร่าง Hawk ใน turn สี่ turn ห้าเราก็สามารถลงการ์ดที่ Death Domain ได้ใช่ไหม Storm อ่ะเล่นเล่นกับ Storm ก็อาจจะได้ใช่ไหมเพราะว่าแบบถ้าฝั่งตรงข้ามใช้ Storm ปิดพื้นที่ไว้
เอฟเฟกต์ผิดปะอีกเว็บบอกว่าเอฟเฟกต์เดียวกับ Blue Marvel
เอฟเฟกผิดเหรอไหนลองลองเข้า snap snap fan ดูก่อนนะเออแม่งแม่งไม่ไม่ไม่เหมือนกันจริงด้วยไม่รู้ด้วยเว็บไหนถูก เอานี่นี่มันพลังหนึ่งทั้งคู่เลยพี่ชายผมต้องเชื่อใครอ่ะเอาเหมือนกันนี่ ignore all location ability เหมือนกันนี่น่าน่าน่าจะเหมือนกันนะอ่าก็เป็นความสามารถที่เล่นกับโลใช่ไหมความสามารถที่เล่นกับโล อันนี้ก็ไม่สนใจความสามารถโล เมื่อกี้เรายกตัวอย่างถึงอะไรนะถึง Storm ใช่ป่ะไอ้นี่ก็น่าจะแบบไม่สนใจความสามารถของพื้นที่ Storm ด้วยใช่ไหมถ้าเราเล่น Snow Guard ที่เป็นร่าง Hawk turn สี่ turn ห้าเราก็จะสามารถไปเล่นการ์ดในพื้นที่น้ำท่วมของ Storm ได้ เพราะว่าไม่สนใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้จะสนมันจะมีสามร่างอ่ะเออผมผมก็เห็นอยู่ว่ามันมีอีกร่างหนึ่งตรงนี้ เนี่ย มีร่างที่เป็น Wolf ตรงนี้อีกร่างหนึ่งเออร่างที่เป็น Wolf ไม่ไม่ไม่มี art นะครับ อันนี้ไม่มีในความสามารถของการ์ดด้วยนะ ก็อาจจะยังไม่เป็นเวอร์ชัน final แหละสำหรับ Snow Guard ก็อันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับ ผมก็พูดตามที่เห็นนะ อ่า ร่างสุดท้ายคือ Wolf ความสามารถคือ ongoing นะครับ minus two power for each other card you have here พลังจะลบ สอง ตามจำนวนการ์ดที่เรามีที่นี่ครับ ถ้าเรามีการ์ดสามใบ Wolf ก็พลังลบ หก จาก สี่ จี้พลัง แปด ถ้ามีการ์ดสามใบก็กลายเป็น สี่ จี้พลัง สอง โอ้โห ดูดูยากยากจัง ยากจังครับ โอเค ก็ยังยังไม่ยังไม่พูดถึงมากแล้วกัน ยังไม่พูดถึงมากนะครับ เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ข้อมูลที่ final นะ มาบอกให้ดูไว้ว่ามีการ์ดใหม่เฉย โอเค ไปต่อไปคือเจฟนะครับน้องเจฟ The Baby Land Shark นะสองจี้พลัง สาม ครับ ความสามารถคือ you can move this once nothing can stop you from moving or playing this to any location เราสามารถย้ายการ์ดใบนี้ได้หนึ่งครั้ง แล้วจะไม่มีอะไรสามารถหยุดเราได้ไม่ให้ย้ายหรือว่าไม่ให้เล่นการ์ดนี้ในพื้นที่ไหน พูดง่ายๆ คือถ้าฝั่งตรงข้ามลง Professor X น้องเจฟสามารถทะลุการล็อกของ Professor X ได้ ถ้าทางซ้ายเป็น Sanctum ห้ามลงการ์ด น้องเจฟจะสามารถลงทางซ้ายได้ คืออะไรก็ตามที่ห้ามให้เราเล่นการ์ดในพื้นที่นั้นอะเจฟจะลงจะย้ายเข้าได้หมดครับ พื้นที่ Storm Professor X ล็อกอะไรต่างๆ มากมายอะ Crimson Cosmos ใช่ไหมที่มันห้ามลง หนึ่ง สอง สาม เจฟลงได้หมดนะครับ ลงได้ทุกที่ที่มีช่องว่างทะลุไปเลยครับ โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจแล้วน่ารักด้วยนะครับ Cerebro สาม เอาไปยัด Cerebro สาม ได้ครับ Professor X อาจจะคิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้วใช่ไหมอาจจะคิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้วล็อกตัวเองอยู่ในพื้นที่โดนเจฟเซอร์ไพรส์นะครับ โดนเจฟเซอร์ไพรส์กระโดดเข้าไปไม่ได้จะสนเออน่าน่าสนใจครับน่าสนใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เศร้าคืออะไรรู้ป่ะคือการ์ดมันน่าสนใจขนาดนี้ แต่แต่ตอนคุณพี่เข้ามาคุณพี่จะเอายัดเข้ามาอยู่ pool ห้าหรือเปล่าครับขอร้องการ์ดมันน่าเล่นมากการ์ดมันน่าเล่นมาก แต่ผมจะไม่เสีย หกพัน โทเค็นเพื่อซื้อนะหวังว่าถึงตอนนั้นพี่ชายจะปรับไอ้เรื่องปัญหาการได้การ์ดใหม่ไปแล้วนะครับโอเค น่ารักน่ารัก ไม่รู้เนื้อเรื่องเป็นไงด้วย โอเคมาถัดไปนะครับ สี่ จี้ พลัง ห้า Stegron ความสามารถคือเปิดตัว move an enemy card from here to another location ย้ายการ์ดหนึ่งใบของฝั่งตรงข้ามจากพื้นที่นี้ไปในพื้นที่อื่น ว้าวอันนี้เหมือนเหมือน reverse arrow นะเว้ย เหมือน reverse arrow นะ คือ arrow คือจะลากการ์ดที่ฝั่งตรงข้ามกำลังจะเล่นไปในพื้นที่อื่นใช่ไหมแต่อันนี้คือจะลากการ์ดฝั่งตรงข้ามที่เล่นไปแล้วไปในพื้นที่อื่น มันมันมันคือ arrow ที่ใช้งานอีกแบบหนึ่งเลยอะ่ะ มันมันดูดูโอเคนะ ดูโอเคนะ แต่ว่าอ่าปัญหามันก็คือมันมันจะสุ่มใช่ป่ะ เราเลือกไม่ได้ เราเลือกไม่ได้ อย่างฝั่งตรงข้ามแม่งลง Red Skull ไปซ้ายเงี้ย กูอยากย้าย Red Skull ไปขวาจังเลย แต่ลง Stegron ไปปุ๊บแม่งไปย้ายตัวอื่น ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ อาจจะไม่ได้หวังพึ่งได้เท่า Arrow ขนาดนั้นใช่ไหมอ่ามันมันจะคล้ายๆ Juggernaut ใช่ แต่มันจะดีกว่า Juggernaut ตรงที่เราไม่ต้องไปเดาใช่ป่ะ เล่นกับ Juggernaut บางทีต้องเดาฝั่งตรงข้ามจะลงตรงนี้ตรงนั้นตรงไหน แต่อันนี้ก็คือแบบเออเราเห็นเป้าหมายแล้ว กูอยากย้ายเลนนี้อยากย้ายตัวนี้ก็ลง Stegron ไปเลยเตะออกเออย้าย Invisible ใช่ อาจอาจจะเป็นการ์ดขัด combo ฝั่งตรงข้ามที่ดีนะใช่ป่ะ ย้ายหว่องได้อืมฝั่งตรงข้ามเล่นหว่องสี่ turn ห้าอยากจะ combo เรา Stegron ย้ายหว่องทิ้งได้ ก็ดูดูเป็นตัวขัด combo ที่น่าสนใจครับ แล้วก็เป็นตัวเลือกสำหรับ deck move deck move ที่เน้น move ฝั่งตรงข้ามใช่ป่ะ ก็อาจจะเป็นเป็นของ support ใน Kingpin ได้ใช่ไหมทำให้ Kingpin ความสามารถมันเสถียรขึ้น มีตัวย้ายเยอะขึ้นเออก็น่าสนใจ สี่ จี้พลัง ห้า ก็มาตรฐานไม่ได้แย่ อ่ะ แล้วก็หมายสุดท้ายนะครับ ก็คือโจนาโจนาเจมสันนะครับหนึ่งจี้พลังหนึ่งความสามารถต่อเนื่องนะครับ emote ของเราจะดุร้ายขึ้น emote ของเราจะรุนแรงขึ้น Your emotes are ruder เวลาเรากด emote นะครับ ปกติจะกดเป็นวากปกติจะกดเป็นสวัสดีนะครับ ถ้ามีโจนาอยู่บนสนาม เราก็จะ emote แบบดุดันมากขึ้น จากสวัสดีอาจจะกลายเป็นคำด่า อะไรอย่างนั้นก็ก็เป็นได้นะครับ อันนี้แหละ อันนี้การ์ด toxic อันนี้แหละการ์ด toxic ละการ์ด toxic แล้วครับ อันนี้แต่แต่ถ้าให้เดา ถ้าให้เดานะ มันน่าจะเป็นการ์ดแจกนะครับ มันน่าจะเป็นการ์ดแจก เพราะว่าความสามารถมันมันมัน what the hell what the hell นะครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรเกี่ยวกับ gameplay เลยอะน่าจะเป็นการ์ดแจกนะ เพราะว่าที่หลุดมาคือเหมือนเกม Marvel Snap จะมีอีเวนต์ April Fool Day ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นโจนานะครับ อาจจะเป็นโจนาที่เป็นของแจก April Fool Day เพราะว่าความสามารถมันมันมันคงไม่มีใครใช้โทเค็นซื้อแน่ๆ น่าจะเป็นการ์ดออฮาซะมากกว่า แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นการ์ดแจกนะ ที่อยากรู้ตอนนี้คืออยากรู้ว่า ไอ้คำด่าของมันจะเป็นอะไรวะ ที่ว่า emote เราจะ root ขึ้นเนี่ยมันจะ root ยังไงวะ อยากรู้อะใส่ทุก deck ถ้าถ้าเป็นหนึ่งสองอะผมใส่ทุก deck จริงๆนะเว้ยจะไปด่าคนอื่นหยอกแม่งเป็นหนึ่งหนึ่งไงแม่งเป็นหนึ่งหนึ่งอะการมีมอะเออจะมี pass ของเดือนมีนาแล้วก็ pass ของเดือนเมษานี่ที่ยังไม่ได้พูดนะครับ อันนี้พูดเดือนมีนาอีกรอบนึงเผื่อใครไม่รู้นะหลุดออกมาแล้วนะครับธีมเดือนหน้าจะเป็นธีม X-Men นะ การ์ดที่เข้ามาใน pass เดือนหน้าคือ Nimrod นะครับ ห้า จี้ พลัง ห้า ความสามารถของ Nimrod ก็คือทุกครั้งที่ตัวมันถูกทำลายนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายเนี่ยมันจะเพิ่มตัวเองไปใน สอง พื้นที่อื่น สมมุติมันถูกทำลายตรงกลาง มันก็จะเพิ่มตัวเองทำพื้นที่ซ้ายกับพื้นที่ขวาอะไรประมาณนั้นนะ ห้า จี้ พลัง ห้า ก็ combo ที่คนคิดกันไว้ก็คือ สี่ ชูรี่ใช่ไหมห้า นิมรอดแล้วก็ turn สุดท้ายทำลายนิมรอด turn สุดท้ายอานิมใส่นิมรอดอะไรเงี้ยเพิ่มจำนวนนิมรอดในเลนอื่นๆ ก็ก็ต้องต้องลองเล่นดูก่อน ถึงจะรู้ว่ามัน work หรือไม่ work นะ ก็เป็นอีกหนึ่งของเสริม deck ทำลายนะครับไม่กลัวชางฉีด้วยเออเป็นเป็นอีกใบหนึ่งที่เวลาถูกทำลายแล้วจะไม่ถูกทำลายใช่ไหมคือถูกทำลายแล้วสร้างตัวเองเพิ่มเออประมาณนั้นเอ่อพวกของใน pass ก็ตามนี้นะครับ จะมี variant Wolverine variant Nimrod แล้วก็ variant Sentinel หลังการ์ดก็เป็น X-Men กับ Sentinel ประมาณนั้นอ่ะมีมีมีการ์ดอีกนี่หว่าใช่ใช่ใช่ไอพวกที่เราพูดไปเมื่อกี้น่าจะเป็นการ์ดของเดือนเมษาใช่ไหมอันนี้คือการ์ดของเดือนมีนาใบแรก หนึ่ง จี้ พลังศูนย์ Kitty Pryde ความสามารถคือ you can return this to your hand to gain plus two power เราสามารถนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือได้ครับ ลงไปแล้วจ่ายหนึ่งจี้ลงไปแล้ว เราสามารถดึงกลับมาได้ใน turn ถัดไปน่าจะนะ ดึงกลับมาขึ้นมือแล้วพลังจะบวก สอง แล้วเราเราก็ลงไปอีก แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาอีก บวกอีก สอง เล่นกับ deck bounce ใช่ไหมถ้าเล่นกับ deck bounce อะแล้วใช้ Beast ใส่ Kitty Pryde ก่อนอะ Kitty Pryde จะเก่งมากใช่ป่ะ เพราะว่าเวลา Beast มันลด energy แล้วอะ Beast มันลดถาวรใช่ไหมต่อให้เอาขึ้นมือ Beast มันก็จะยังลดจี้ให้เหลือศูนย์อยู่ ซึ่ง Kitty Pryde พอเป็นศูนย์ปุ๊บ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นสบายเลยนะ เล่นกับแองเจล่าได้ใช่เล่นกับแองเจล่าเล่นกับบิชอป deck bounce น่าจะชอบ ถ้าถ้าเราคิดแบบจำนวนมาตรฐานที่ Kitty Pryde จะทำได้พลังมาตรฐานมันน่าเป็นเท่าไหร่ turn หนึ่ง turn หนึ่ง Kitty Pryde turn สองดึงขึ้นเท่ากับ buff หนึ่งครั้ง turn สาม Kitty Pryde turn สี่ดึงขึ้นเท่ากับ buff สองครั้งมันมันมันก็นิดเดียวเองนี่หว่า <laughs> มันก็ไม่เยอะนะ มันก็ไม่เยอะนะ เยอะเหรอ อ๋อคือคือคือดึงขึ้นมาแล้วมันเล่นได้เลยนี่หว่าผมลืมไป เล่นหนึ่งดึงดึงสองใช่ป่ะ ดึงสองแล้วก็ลงสองแล้วก็ดึงสามเท่ากับเราจะดึงได้ทั้งหมดกี่ turn วะ turn หนึ่งไม่นับหนึ่งสองสามสี่เราเราจะดึงได้หมดสี่ turn ใช่ป่ะ ประมาณแปดป่ะได้ประมาณนั้นก็ไป combo กับแองเจล่าบิชอปคอลเลกเตอร์เออก็น่าน่าสนใจอยู่ถ้าทำได้อะถ้าทำได้ทุก turn อะโอเคเลย เป็นการ์ดหนึ่งจี้ที่พลังสูงมากแล้วถ้าทำ combo Beast เหมือนที่ผมบอกได้อะจะยิ่งเก่งยิ่งขึ้นมาอีก ว่าเราจะลงคิตตี้ได้แบบฟรีๆทุก turn ใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ลดจี้มันด้วย Beast เราก็จะต้องมาเสียหนึ่งจี้ทุก turn ใช่ป่ะถ้าถ้าทำ combo Beast ติดหน้าน่าจะเก่งขึ้นครับโอเคแล้วก็ไปถัดไป Negasonic Teenage Warhead สามจี้พลังสองความสามารถก็คือ after any card is played here destroy this card and that card เชี่ยการ์ดกับดักว่ะ เฮ้ย อันอันนี้คือการ์ดกับดักนะสามจี้พลังสองครับ ความสามารถคือหลังจากหลังจากการ์ดใบไหนก็ตามอ่ะถูกเล่นในพื้นที่ที่เนกาโซนิกอยู่ จะทำลายการ์ดใบนั้นกับตัวเนกาโซนิกทิ้งทั้งคู่ครับ มันน่าจะเป็นการ์ดไว้ขัดไม่ให้ฝั่งตรงข้ามสู้เลนนั้นเว้ย แบบผมยกกรณีตัวอย่างให้ก็คือแบบเราอ่านว่าฝั่งตรงข้ามแม่งจะเล่นซ้ายแน่ๆซ้ายฝั่งตรงข้ามแม่งไม่เล่นอะไรเลย มันอาจจะเล่นตัวใหญ่ใน turn สุดท้ายในพื้นที่ซ้าย เราก็เนกาโซนิกไว้ทางพื้นที่ซ้าย แล้วกลายเป็นว่าใน turn สุดท้ายเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะไม่สามารถเล่นอะไรทางซ้ายได้เลย เพราะว่าถ้าเล่นตัวใหญ่ทางซ้ายปุ๊บก็จะโดนเนกาโซนิกทำลาย มันมันเหมือนเป็นการ์ดกับดักอะ่ะเหมือนที่ผมบอก ขัดชูริใช่ขัดชูริได้แบบสมมุติ turn ห้าแม่งโอ้โหไอเรสกาวไว้ทางขวาแล้ว แล้วเราต้องอ่านว่าแม่งไอ้ Time Master ทางซ้ายแน่ๆเราก็เนกาโซนิกไว้ทางซ้ายฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่สามารถลงการ์ดอะไรได้ หรือไม่ก็ต้องลงการ์ดอย่างอื่นก่อน ลงอย่างอื่นก่อน แล้วก็ลงการ์ดไปอื่นตามอะไรเงี้ย มันเป็นการ์ดที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามลำบากขึ้นใช่ปะเอาไปใช้กับฝั่งตัวเองก็ได้ แต่อาจจะไม่คุ้มใช่ไหมเล่นเนกาโซนิกแล้วก็เล่นแบบเดดพูลเล่นบักกี้เล่นนิมรอตอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ไม่ไม่ไม่คุ้มเนาะแล้วก็ใบสุดท้ายใบสุดท้ายของเดือนหน้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามี part เดือนเมษาอีกใบสุดท้าย Master Mold นะความสามารถเปิดตัวคือจะเพิ่ม Sentinel สองใบขึ้นมือของฝั่งตรงข้ามอ่ะ Sentinel สองใบขึ้นมือฝั่งตรงข้าม อันนี้ก็เป็นการ์ดเอาไว้เสริมพวกที่มันเล่นกับมือฝั่งตรงข้ามใช่ไหมอ่าอย่างเช่นที่เห็นภาพชัดๆเลยก็คือชื่ออะไรนะโรแนนเล่นกับโรแนนได้ หรือไม่ก็เป็นการ์ดขัด combo ฝั่งตรงข้าม อย่างเช่นดราคิล่าใช่ป่ะ ถ้าเพิ่ม Sentinel สองใบให้ฝั่งตรงข้ามใน turn สุดท้ายเงี้ยดราคิล่าก็มีโอกาสทิ้ง Sentinel หรือไม่ก็ง่ายๆเลยก็คือขัดไม่ให้ฝั่งตรงข้ามได้จั่วการ์ดใช่ไหมแบบฝั่งตรงข้ามถือการ์ดห้าใบ เราเล่น Master Mold ไปฝั่งตรงข้ามถือการ์ดเจ็ดใบมือเต็มจั่วการ์ดไม่ได้ ลดโอกาสจั่ว combo ฝั่งตรงข้าม ก็ประโยชน์ประโยชน์ค่อนข้างหลากหลายนะ แต่ว่า stat ก็ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ Darkhawk ก็ได้ อ๋อ มันจั่วไม่ขึ้นเนาะก็คือการจั่วโอเค ก็ลกมืออ่ะ คือเพิ่ม Sentinel ไปฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะเล่น Sentinel ใช่ไหมก็ต้องไปเล่นการ์ดใบอื่นแล้วก็มี Sentinel รกมือไว้เออก็นั่นแหละก็เป็นการเคาน์เตอร์ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ดูเก่งขนาดนั้นนะ ถ้ามันเป็นสองสามอะผมว่าจะน่าใช้ขึ้นเว้ยแต่อันนี้มันเป็นสองสองอะแล้วก็อยู่ pool ห้ามันอยู่ pool ห้าเก่งดิ Moon Girl Master Mold น่าใช้กว่า Black Widow อ่ะแล้วก็อ่ะเข้าสู่ part เดือนเมษานะครับ อัปเดตนี้มี part เดือนเมษาหลุดออกมาด้วยนะ ซึ่ง part เดือนนี้น่ารักมาก น่ารักมากเชียด part เดือนนี้อ่าไอตัว variant ในใน part เนี่ย ที่แจกสองใบเป็นของไรอันกอนซาเลสใช่ไหมจุ๊มเหม่งกับน้องแมว น่ารักมาก <laughs> ไม่ไม่พูดถึงการ์ดซะแล้วพูดถึง variant อ่าการ์ดที่จะมากับ part นี้ก็คือ Hit-Monkey นะ เดี๋ยวไปดูกัน Hit-Monkey ทำอะไรได้นะครับ Hit-Monkey อันนี้บอกไว้อีกรอบนะว่าการ์ดที่เราเห็นนะตอนนี้มันยังไม่ใช่เวอร์ชันที่ final นะครับมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ ซึ่งอย่างไอตัว Hit-Monkey เนี่ยก็เหมือนเคยได้ยิน dev พูดมาว่าไอความสามารถที่หลุดออกมาแรกๆเนี่ยมันมันถูก rework แล้วเอออาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ในตอนที่มันออกมาจริงๆนะอันนี้ก็บอกไว้ก่อน แต่ไหนๆมันก็ออกมาแล้วเราก็ไปพูดถึงกันสักหน่อยนะครับ Hit-Monkey ตอนนี้ความสามารถคือเปิดตัว เปิดตัว Hit-Monkey จะได้บวกสอง power ตามจำนวนการ์ดที่เราเล่นใน turn นี้นะครับพูดง่ายๆมันก็คือเอ็ดวินนั่นเองนะก็คือเอ็ดวินนะครับก่อนหน้านี้เราเล่นการ์ดกี่ใบอ่าเราก็ได้พลัง สอง ตามจำนวนการ์ดที่เราเล่น turn นี้เราเล่นการ์ดไปสามใบ Hit-Monkey ก็กลายเป็นพลัง หก เล่น สี่ ใบ Hit-Monkey ก็พลัง แปด นะ ก็ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือเซราใช่ไหม turn สุดท้ายใน Hit-Monkey จะกลายเป็นการ์ดหนึ่งจี้ที่พลังสูงมากถ้าเล่นกับ deck เซราแบบสแปมการ์ดสี่ใบ ห้าใบลง Hit-Monkey Hit-Monkey เบิ้มอ่าอะไรอีก Negative เล่นกับ Negative ได้ Hit-Monkey ถูก Negative สลับใน turn สุดท้ายสแปมการ์ด cost ศูนย์นู่นนี่นั่นเบิ่มเบิ่มเบิ่มลง Hit-Monkey Hit-Monkey กลายเป็นตัวเบิ่มอ่ะ Bounce เล่นกับ Bounce ก็ได้ เพราะว่าในเกม Marvel Snap เวลาการ์ดเด้งขึ้นมือไอตัวพลังมันยังอยู่ใช่ไหมก็คือลง Hit-Monkey ไปปั๊มพลังแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ลงไปปั๊มพลังอีก น่าเล่นในหลายๆ deck แล้วก็เป็นของเสริมในหลายๆ deck ที่น่าสนใจ Thanos เล่นกับ Thanos Quinjet ก็ได้ใช่ไหมเล่นกับ Thanos ซู Quinjet ก็ได้ spam spam stone spam stone แล้วก็ลง Hit-Monkey อ่ะก็นั่นแหละอาจจะมีโอกาสโตขึ้นเป็นการ์ดพลัง แปด พลัง สิบ ได้ แต่ก็เจอแซนแมนนะครับเรื่องของเรื่องคือถ้าพี่แซนแมนถ้าพี่แซนแมนยังเป็น meta ไปถึงณตอนนั้นอะ Hit-Monkey ไม่ได้เกิดนะครับ Hit-Monkey ไม่ได้เกิด ถ้าพี่แซนแมนไม่ได้โดนปรับ หรือว่าหายไปด้วยการ์ดบางใบมีอะไรมาเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยก็ไอ้พวกที่มันเล่นการ์ดหลายๆใบก็อาจจะไม่ได้เกิดนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดใหม่ เรามีอะไรพูดกันอีกอ่าเรามี bundle นะครับ bundle bundle ที่จะเข้ามาในเดือนถัดไปเนี่ยหลุดออกมาแล้วนะครับแล้วสำหรับเดือนถัดไปเนี่ยจะมีสิ่งที่พิเศษขึ้นมาหน่อยสำหรับ bundle ก็คือจะมี bundle ประเภทใหม่ครับมี bundle ประเภทใหม่ที่เรียกว่า Token Tuesday ครับจะเป็น bundle ที่ซื้อแล้วได้โทเค็นกับ booster เท่านั้นแล้วก็จะเป็นแบบพวกอะไรแบบโทเค็นนิดหน่อยอ่ะให้การหาโทเค็นมันง่ายขึ้นใช่ป่ะอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแล้วสิ้นเดือนนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับจะเป็นแพ็ค Token Tuesday อันแรก สี่ร้อยห้าสิบ ทองนะครับได้ สี่ร้อย โทเค็นเบาๆ ratio มันคืออะไรวะ สี่ร้อย โกปกติซื้อเครดิตได้เท่าไหร่ สี่ร้อย โกปกติซื้อเครดิตได้ ห้าร้อย ใช่ป่ะซื้อเครดิตได้ ห้าร้อย ห้าร้อย นี่คือได้ สิบ เวล สิบ เวลใน pool สามนี่คือยังไม่ถึง หนึ่ง กล่องเลยนะ หนึ่ง กล่องใน pool สามคือ สิบสอง เวล สิบสอง เวล ซึ่งถ้าเอา สี่ร้อย มันมา สี่ร้อย เท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะเข้า สี่ร้อยห้าสิบ ตรงนี้ไปซื้อเพื่อการันตีโทเค็น สี่ร้อย เลยก็ก็คุ้มนะ เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งกล่องมันก็ไม่ได้การันตีว่าจะเป็นกล่องโทเค็นใช่ป่ะ อันนี้อันนี้คือคือคุ้มมาก ถ้าใครอยากได้โทเค็นก็เก็บทองไว้ซื้อ เก็บทองไปซื้อ ratio มันโอเคครับ ratio มันโอเค แล้วก็ได้ booster แถม สิบห้า อันนะ จะมี bundle อะไรอีก มี bundle มอเมจิกนะครับ เก้าร้อย ทอง อ่าเป็น เหมือนจะเป็น bundle ราคาถูกซะส่วนใหญ่นะเนี่ย เก้าร้อย ทองได้ เจ็ดร้อย โทเค็นเป็น bundle เล็กๆ ที่มีโทเค็นได้ สามร้อย เครดิต โอ้โห เดือนหน้า bundle จัดเต็มนะเนี่ย bundle จัดเต็มนะ อันแรกเป็น Token Tuesday สี่ร้อยห้าสิบ โก แล้วก็มีโมมอ Magic เก้าร้อย โก แล้วก็จะมีโมโมกะ Magic อ่าอันนี้อันนี้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ข้อมูลราคาเท่าไหร่นะ แต่โมโมกะ Magic มันคือแพ็ค Mystique ใช่ไหม Mystique Peach โมโมโกะเออผมผมผมอ่านผิดปะวะโมโมโกะโมโมโกะ Magic โอเคนั่นแหละ ใครรออันนี้อยู่ก็ใกล้แล้วครับ ใกล้จะมาละ มาวันที่หนึ่งนะ มาวันที่หนึ่งมีนา อันนี้ไม่คุ้มแต่ variant สวยเออ อันเนี้ย อันเนี้ยน่าจะขายเป็นเงินจริงนะครับน่าจะขายเป็นเงินจริงไหนจะเปิด variant ให้ดู variant อยู่ไหนวะ อันนี้นะ อันนี้มันสวยเบิ่มๆครับ สวยเบิ่มๆ ถ้าใครรอจัดก็ต้องน่าจะต้องเจ็บตัวเยอะหน่อย เพราะว่าน่าจะขายเป็นเงินจริงครับ น่าจะขายเป็นเงินจริงนะ แล้วไม่ได้โทเค็นด้วย ได้แค่เครดิตกับโกนะ เครดิตพันห้าโกพันห้าแล้วก็ Token Tuesday อันถัดไปนะครับ สัปดาห์ถัดไปจะเป็น แปดร้อยห้าสิบ โกนะ แปดร้อยห้าสิบ โกได้ แปดร้อย โทเค็นก็ double มาจากอันแรกใช่ไหมเพิ่มมาจากอันแรกบวก สี่ร้อย แล้วก็ได้โทเค็นเพิ่ม สี่ร้อย ก็ good ratio อ่ะใช่ปะ good ratio ก็เท่าเดิมอ่ะ แปดร้อยห้าสิบ ได้ แปดร้อย โทเค็น ใครอยากได้โทเค็นก็กดเอา แล้วก็มีแพ็คใหญ่ครับ Rivalry Week ราคา สี่พัน โก โอเค แพ็คมาเต็มเลย แพ็คมาเต็มเลยพี่ชาย อันนี้ สี่พัน โกครับ มี หนึ่งพันห้าร้อย โทเค็นนะ แล้วก็มี สองพัน เครดิต แล้วก็จะได้เป็น Mister Sinister กับ Bishop Booster ครับ เพราะฉะนั้น variant ที่ได้ก็เป็น variant Mister Sinister กับ Bishop นะ ซึ่งซึ่งยังไม่บอกด้วย ยังไม่บอกด้วยว่าเป็น variant อะไรนะ ก็ต้องต้องไปรอดู ต้องไปรอดูว่าจะได้อะไร แล้วก็ Token Tuesday หกร้อยห้าสิบ โกได้ หกร้อย โทเค็น อันนี้อันนี้คุ้มป่ะวะ หกร้อยห้าสิบ โกได้ หกร้อย โทเค็นก็คุ้มแหละ ใครอยากได้โทเค็นก็เก็บทองซื้อนะครับ แล้วก็มี Special Offer อ่ะ Special Offer เจ็ดร้อย โกได้ หกร้อย โทเค็น แล้วก็ Mystery Premium Reward อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับ แล้วก็ Token Tuesday อีก แล้วก็มี Pack Weekend อีก Pack Weekend Hashtag วัน แล้วก็มี Daily เอามี Daily Pack อีก Daily Pack หนึ่ง Daily Pack สอง Daily Pack สาม Daily Pack สี่ Daily Pack ห้า นะครับ แล้วก็จะจบเดือนมีนา เดือนมีนานี่มีมี bundle ขายแทบจะทุกวันเลยเนี่ยเอ้ยมี bundle ขายแทบจะทุกวันเลยนะครับเนี่ย โอเคก็เตรียมเงินไว้ให้พร้อมนะครับ เตรียมเงินไว้ให้พร้อมนะ หรือไม่ก็ไปเติมกับฮันช็อปนะครับ ถูกกว่าเติมเอง ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็อ่ะ อันนี้ก็ที่พูดไว้มี April Fool นะ มี April Fool ในเดือนเมษาซึ่งก็ยังไม่มีข้อมูลว่าจะเป็นอะไรบ้าง แพ็ค April Fool แพ็ค April Fool แพ็ค April Fool อ่ะนั่นแหละ มี variant หินเหรอ ไม่ไม่ใช่ variant หินครับ มันเป็นอ่า title ประมาณนี้ครับ มองตรงนะ เจ็บคอมาก เราพูดครบแล้วเนาะ เราไม่ตกหล่นอะไรไปเนาะ ดู variant เออว่ะ recent variant อ่ะนี่นี่นี่โอ้ shit this Valkyrie เฮีย so damn good ว่ะ อยากได้ Valkyrie ครับไอ้เฮีย variant Valkyrie แต่ละใบมันสวยมากเลยนะเว้ย ไอตัวตัวพิกเซลก็สวยนะเฮีย variant Valkyrie สวยทุกใบเลย อันนี้พีชโมโมโกะของแรงกอนเซเลก็สวย จิบิก็สวย เบบี้ก็สวย อยากได้ Valkyrie แล้วครับ มีอะไรอีก White Queen แล้ว White Queen ถือหมวกเซเลโบร White Queen ถือหมวกไมนิโต้ White Queen มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ อ่า โอ้โห ที่ผมถามจริงว่าอันเนี้ยอันเนี้ยมันก็ต้องเก็บปะวะคือเราเราต้องเก็บของของพี่ชายคนนี้เหรอไลอันกอนซาเลสไลอันกอนซาเลสไม่ไม่ใช่พี่ชายนะครับไลอันกอนซาเลสเป็นผู้หญิงนะไลอันกอนซาเลสเฮียน่ารักน่ารักทุกอันอะต้องอ่านว่าริอันเหรอเอออ่านอาจจะเป็นริอันใช่ไหมเกม free to play แต่ไป variant เนี่ยมีอะไรกัน เฮีย เฮีย เฮียใบใบนี้คงไม่เป็น ultimate นะใช่ไหมเพราะว่า variant Thor ultimate มีแล้วเว้ยทอมันมี variant ไอไอ Nullify เป็น ultimate แล้วใช่ไหมใบนี้ใบนี้ไม่น่าไปขายเป็นโทเค็นนะ หวังว่าจะไม่ไปขายเป็นโทเค็นนะครับ ไม่ไม่เอาเป็น ultimate นะ อยากซื้อมากเฮียใบนี้สวยจัด Take my money มีอะไรอีก มีพี่ทออีกร่างหนึ่งของแดนฮิปเราก็ชอบ อันนี้ Max Greek ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ฮะ Panda Studio Sunspot Star อิชโมโมกะเหมือนเหมือนเขาก็จ้างเรื่อยๆนะ เหมือนใครแบบใครที่เคยวาดไว้อยู่แล้วเขาก็จ้างเรื่อยๆนะเนี่ยใบใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ Move on please Badger Storm Spider-Man เอาไปหล่อซะแล้วอันนี้ ไปแนวเกมจีบหนุ่มซะแล้วอันนี้ มีอะไรอีก ไม่มี variant พี่เอ็มใหม่ๆเลยเหรอ Sabretooth Nightcrawler นี่นี่นี่อันนี้เป็นอีกเซตหนึ่งที่ผมชอบมากเลย อันนี้เป็นอีกเซตหนึ่งที่ผมดูแล้วแบบเอ้ยเชี่ยน่ารักสัตว์ เซตไม่รู้เรียกเซตอะไรอะเซตสัตว์อะเซตสัตว์ Nick Fury เป็นหมี แล้วมันมันมีอีกอันหนึ่งที่ผมชอบคือ Deathlok เว้ยเนี่ย Deathlok เป็นไก่อะเที่ยใบนี้โคตรปั่นเลยอยากได้อะเป็นไก่ เค เอฟ ซี Deathlok โคตรเท่ มีอะไรอีก Mister Fantastic เป็นกวาง โอ้โห Spider-Man Miles Morales เฮีย variant มัน swag จัดเลยอะดิโหนี่ก็เท่เฮียพูดคำเดิมทุก stream เลยว่ะพูดคำเดิมทุกครั้งที่แบบ variant อัปเดตใหม่อะทุกครั้งที่ variant อัปเดตคือเหมือนชีวิตกูจะต้องแบบจนลงไปอะเหมือนชีวิตกูจะต้องจนลงไปอะลูกเคสอันนี้ก็สวยมากเลยอะคือมันมันมีเซตใหม่มาเพิ่มเรื่อยๆอะใช่ไหมเรื่องของเรื่องคือมันมันไม่ได้มีแค่คนวาดคนเดิมเว้ยไม่ไม่ได้มีแค่คนวาดคนเดิมคนใหม่แม่งมาเรื่อยๆแล้วพี่ชายมันก็วาดสวยเรื่อยๆเราก็ชอบเรื่อยๆไอ้เหี้ย แล้วคุณดู Lady Sif คุณดู Lady Sif โหเชี่ยถ้าทำแบบ Venomize ได้ทั้ง deck นี่แม่งโคตรเท่เลยนะเว้ยนี่นี่จะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในการเล่นนะเนี่ยโอ้โหนี่มันคนวาดคนเดียวกับทออ่ะนี่คนวาดคนเดียวกับทอแต่แต่แบบเท่าที่ผมเข้าใจนะพวก Venomize เนี่ยไม่ได้วาดด้วยคนเดียวกันหมดใช่ไหมบางคนเส้นก็ไม่เหมือนใช่ป่ะคนละเส้นกันอะเส้นของ Lady Sif กับเส้นของทอที่เราเห็นนะอันนี้คือเส้นแบบ คนคนละแนวกับนี่เลยอะอยากได้แบบอยากได้ทั้ง deck เป็นแบบเป็นเส้นแนวนี้อะไอ้เหี้ยทั้ง deck เป็นเส้นแนวนี้มันจะเท่มากอะ Gambit Venomize oh shit oh shit look at that สวยเกินนะดิเชี่ยคุณคิดภาพสองใบนี้ยืนคู่กันดิ oh my god โอ้เท่เกินเฮ้ยอันนี้อันนี้ก็สวยอะ คือมันมันกลายเป็นว่ากูชอบทุกอย่างไปแล้วอะ พิโมโมกะ Devil Dino Dead เนี่ย art art ของคนนี้ก็สวยเว้ย เนี่ยแม่งแม่งเป็น variant ที่ถ้าอัพกรอบ animated อะอัพเป็นแบบการ์ด animated อะแม่งจะสวยทุกใบเลยเว้ยกูดูจากทรงแล้วเนี่ย Venom ยึกยือยึกยือ Carnage ยึกยือยึกยือเนี่ย Death ยึกยือยึกยือเนี่ยไอ้พวกเนี้ยถ้าถ้าอัพแบบ frame break ออกมาแล้วเป็น animated อะแม่งแม่งต้องสวยมากแน่ๆเว้ย อาบูมันหล่ออะที่เราเล่นเกม Snap กันทำไมวะทุกคน เหตุผลในการเล่น Snap ของเราคืออะไรวะเฮียเราไปเทพสงครามซะแล้วไงคาเนตเราไปเป็นเทพสงครามซะแล้วคาเนต oh my god นี่ variant อะไรวะเนี่ยนี่คือ variant เซตอะไรวะข้างล่างคือเนาใครไม่รู้อะข้างล่างใครไม่รู้อะข้างล่างคือเนาเหรอโอเคหมดละหมดละไอ้พวกพวกนี้มันเก่าๆดูไปคราวที่แล้วแล้ว ตอนนี้ tier หนึ่งแล้วธานอสใช่ธานอสเก่งขึ้นเยอะมากครับคือตั้งตั้งแต่ อ่าไอพื้นที่ที่มาอาทิตย์ที่แล้วอ่ะพื้นที่อะไรวะไออุโมงค์ควอนตัมอ่ะพออุโมงค์ควอนตัมมาคนเล่นธานอสเยอะขึ้นเว้ยคนเล่นธานอสเยอะขึ้นมากแล้วคนแม่งเริ่มรู้เลยว่าธานอสแม่งเก่งพอคนเริ่มรู้ว่าธานอสแม่งเก่งแม่งกลายเป็น meta ไปเลยเว้ยเก่งไม่พอ buff อีก buff ธานอสแต่แซนแมนเกิดเออคือคือแซนแมนแซนแมนแม่งก็มาเกิด patch เดียวกันกับธานอสไงซึ่งแซนแมนนี่ก็เป็นเป็นการ์ดที่มาตอบโจทย์ธานอสได้นะเว้ย deck ธานอสล็อกจอที่มันเก่งคือมันสามารถเอา stone ไปแบบไป cycle ในเลนล็อกจอได้เรื่อยๆใช่ไหมเฟส stone เลนล็อกจอย้ายตัวใหญ่ออกแล้วก็เล่น stone ย้ำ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 ตัวใหญ่ออกมาเยอะๆ เล่นการ์ดหลายๆใบใน turn เดียวใส่การ์ดอย่างฟินเจ็ตอะไรเงี้ยแต่คือพอพอแซนแมนมันเก่งปุ๊บเนี่ยธานอสก็มีโอกาสจะเบาลงนะครับธานอสก็มีโอกาสจะเบาลง